สวัสดีค่ะป้าแต๋วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าแต๋วจะมาเอาการ์ตูนมาโชว์ค่ะ ถ้าใครสนใจหรืออะไรก็เดี๋ยวสั่งป้าแต๋วได้นะคะ เดี๋ยวป้าแต๋วจะโชว์ให้ดูทีละชุดค่ะ ว่าป้าแต๋วมีกี่ชุดนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้มีเริ่มมีตั้งแต่ชุดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ของใบตองนี่ค่ะ ชุดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ของใบตองค่ะ อันนี้ชุดหนึ่งร้อยสามสิบแปดใบตองค่ะ นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าใบตอง หนึ่งร้อยสี่สิบใบตอง แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใบตองค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองใบตอง แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามใบตองค่ะ นี่นะคะ ร้อยสิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ใบตองค่ะ ร้อยสี่สิบห้าใบตอง ร้อยสี่สิบหกใบตอง มีร้อยสี่สิบเจ็ดใบตองค่ะ มีร้อยสี่สิบแปดใบตอง นี่ก็ร้อยสี่สิบเก้าใบตองค่ะ มีร้อยห้าสิบ ใบตอง ใครสนใจเก็บสะสมสั่งป้าแต๋วได้นะคะ ป้าแต๋วขายเล่มละสามบาทค่ะ ค่าส่งห้าสิบบาทแต่ค่าส่งต้องค่าสั่งทีนึงต้องอย่างน้อยห้าสิบเล่มนะคะ ถ้าน้อยๆกลัวจะไม่คุ้มกันนะคะ เพราะห้าบาทเนี่ยมันเป็นยุครุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วไม่มีแล้วเพราะของป้าแต๋วก็ทำเป็นสิบบาทแล้วนี่แต่อันนี้ห้าบาทเนี่ย มันเป็นหนังสือที่เขาคืนมาค่ะแต่มันสภาพยังดีค่ะ ยังใหม่อยู่ นี่นะคะ ต่อไปเป็นชุดตะวันเงินนะคะ ตะวันเงินก็ที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะเริ่มที่ชุดร้อยสามเจ็ดเหมือนกับใบตองค่ะ นี่ร้อยสามเจ็ดนะคะ แล้วก็ร้อยสามแปดค่ะ ร้อยสามเก้าค่ะ ร้อยสามเก้าค่ะ อันนี้ก็ตะวันเงินร้อยสี่สิบค่ะ ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบแปด ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนี่เป็นชุดสุดท้ายเหมือนกันนะคะ เป็นชุดสุดท้ายของตะวันเงิน ที่เป็นราคาห้าบาทอะค่ะ ใครชอบก็สั่งเก็บสะสมได้นะคะ จะมีเริ่มตั้งแต่ร้อยสามสิบเจ็ด ก็ต่ำกว่านั้นไม่มีแล้วค่ะ หมด ถ้ามีเศษเศษเดี๋ยวป้าแต๋วจะไปค้นมาให้ดู แต่ป้าแต๋วไม่แน่ใจค่ะ แต่ถ้าไอ้ที่ป้าแต๋วโพสเนี่ยค่ะ ที่ป้าแต๋วโพสเนี่ยมีค่ะ ต่อไปก็เป็นคนไทยนะคะ ห้าบาทเหมือนกันค่ะ ของพันดีสารค่ะ เริ่มจากชุดที่สองร้อยสี่สิบเก้าค่ะ ที่มีนะคะ เริ่มที่สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบหก จะมีชุดละสี่ปกนะคะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ สองร้อยหกสิบสองค่ะ สองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบสี่นะคะ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสาม นี่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบหกชุดสุดท้ายค่ะ เหมือนออกสลากกินแบ่งยังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่ชุดสุดท้ายค่ะ ป้าแต๋วก็มาโชว์แค่นี้นะคะใครสนใจก็ ลองดูนะคะเก็บสะสม แค่ดูปกสวยๆก็คุ้มแล้วค่ะ ถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะ เข้าไปใน inbox เลยค่ะถ้าของป้าแต๋วก็แต๋วจ้าค่ะเข้าไปในเฟซเฟซแต๋วจ้า เข้าไปใน inbox ได้เลยค่ะถ้าของลุงชายก็สมศักดิ์เจสกุลนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแต๋วด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ